มีแอ่งน้ำ เราจะแน่น เพราะเราปรับนาเราเสมอหญ้าเยอะจะไม่มี แล้วส่วนนาเจ้านี้ คือเขาไม่สนใจเท่าไรก็นาข้างเคียงติดกัน ข้าวเขาจะเสียเป็นแอ่งน้ำเนี่ย ข้าวจะเสียเยอะ เวลาเกี่ยวก็จะได้น้อย เพราะว่าเขาก็จะทำกันดูเอาใครของมันก็แล้วแต่ใครจะทำเนี่ยแอ่งน้ำใหญ่ๆเนี่ยเขาข้าวเขาจะไม่ได้ตรงเนี้ย แล้วลงไปเนี่ยรถลงไปติดลมเลยลึก รถเขาก็ไม่ขยากเกี่ยวให้เท่าไรมันลึก มันน้ำไม่แห้งแต่ส่วนของลุงเนี่ยมันเสมอ ข้าวนี่มันจะไม่มีแอ่ง น้ำก็น้ำของเรา ต้องว่าบ้านใกล้เรือนเคียงนาติดกันก็ให้ แต่ต้นสักเรื่องของเราหมด คือเราจะไม่หวงกัน สายกันไปนะ ที่กลับรถจะเวิ้งกว้างหน่อย รถปิกอัพมาเข้ามาได้รถปิกอัพรถไถเนี่ยมากลับลำตรงนี้ เวลาเข็นปุ๋ยมานะมาไว้ตรงนี้ คนแบกปุ๋ยเขาก็ไม่ต้องลำบาก เพราะว่ามันมีทางเข้าไป